ใช่ น่ารัก เราเทียนหอมๆอีก
แล้วแล้วพี่เบิ้ลชอบชอบแป้งไหมคะ
เหมาะใช้กับคนหอมๆ ก็ก็ชอบนะคะ ไม่งั้นไม่อยู่ตรงนี้
พูดดีๆพูดดีๆทำดีๆทำดีๆทำดีๆ
แล้วทำดีตลอด
ทำดี
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะมัดถ้าลองมัดผมได้ไหมคะ
ได้
ๆแต่หนูมัดใจพี่ได้ปะ
อ่ะ
จะเล่นนะเดจะเล่นนะเด จะเล่นนะเดโดนตัดหน้าด
มีคนีตัดหน้ามุกหนู
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลจะเล่นหนูรู้ทันหนูหนูเล่นก่อน
มีคนตัด
คือหน้าแดงเลยล่ะ หน้าแดงเลยล่ะ ตอนนี้
อุ้ยหน้าสุขภาพดีมาก
อุ้ย
เลือดฝาดเลยล่ะ
เลือดฝาด
นอกจากหน้าแดงแล้วน่ารักไหมคะ
แล้วผิวกัน น่ารัก
อ๋อโอเค
วันนี้เขาเอาทุกมุกเลยวันนี้เขาเอาทุกมุกเลย
ไม่ต้องอย่างนี้แหละค่ะเออ
พี่ไปกินอะไรมาผมแบบว่ามากๆเลยทุกคน
มูนลิทกิฟบ็อกต้องมีแหละ
จริง
เออ
พี่ก็อยากมีนะคะ
ราคาดีมาก มีแฟน
แฟน
เดี๋ยวได้มีจริงระวังผีผลักแต่หนูผลักตัวเองนั่นแหละ
เออ มา
แกล้งผักเลยค่ะแกล้งผัก
ผลักตัวเองอุ๊ย
ว้า
ผี
ค่ะ
ผีไม่ต้องผลักหนูผลักตัวเอง
เออ
รอดเลยล่ะ
Thank you for supporting us. I love you guys so much.
อยากใช้อ่ะพี่บรรทาให้หน่อย
ได้
ลิปนี้นะคะโซเอาไม่มี มีแค่ใน box set เท่านั้น
เออ
ขายดีมาก อุ้ย
อุ้ยพี่อยากสัมผัสมือ
จะทาด้วยมือเหรอ
น้องด้วยตัวเองอะค่ะ
จะทาด้วยมือเหรอ
หรือจะอันนี้ เออ
ไอ้บ้าไอ้ดูดิ
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
หก
คลินิกจัดฟันใกล้ฉันค่ะ
อ้า
มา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 
เลิศ ประกายมาก
เรามาร์กปากไว้ก่อนปากเราจะได้อวบอิ่ม พี่เขาจูบหนูทางอ้อมค่ะไม่โอเคพี่เขาจูบหนูทางอ้อมพี่เขาเอามือแปะปากหนูแล้วอ้อ
เขาไม่รักหนูแล้ว เขาไม่รักหนู เขาชกหนู
จูบไหมหลายรอบแล้วเนี่ย
ชกหนู
เรื่องราวเมื่อกี้คือเรื่องราวเมื่อกี้สี่เรื่องราว
จมูกหัก
ใน
หมื่นล้านเรื่องราว
เป็นไงคะ อุ้ยลิปปากฉ่ำเลย
ช่ำ
อุ้ยฉ่ำเลย
ปากก็จะอวบอิ่มหน้าจุ๊บ
เออ
แล้วหน้าจุ๊บไหมคะพี่เบิ้ล
น่าอยู่ค่ะ
ไม่ได้นะ I love TikTok I love TikTok
เอ้ยเอ้ยเอ้ย